จิ๊บเล็กจะทำได้หรือเปล่าเนาะ เหลืออีกนิดเดียวครับ จิ๊บเล็กก็คูใส่ครับ มันไม่น่าจะรอดนะ แต่มันเหนียวครับตัวนี้วันนั้นผมก็มาทิ้งแล้ว วันนั้นขนาดเอาเจ้าด่าง ลพบุรีมายังไม่ได้มันนะครับตัวนี้ นี่ลองจิ๊บเล็กมาหน่อย เพราะว่าจิ๊บเล็กกำลังสดครับ ดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า ถ้ามันห้าวจริงๆเนี่ยมันไม่น่ารอด ใกล้ขนาดนี้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ติดหัวเสานะครับเพราะมันมีปุ่มอยู่แล้วขี้เกียจตะข่ายมันติด ถ้าใส่ใกล้ๆกับหัวเสาสงสัยจะ โดดแล้วจะโดดไหมครับ FC ครับ ท่านผู้ชมพี่น้องครับ ลุ้นไปกับเจ้าจิ๊บเล็กนะครับ ไม่ว่าชาวเหนือชาวใต้ อีสานนะครับ ผมไม่แบ่งแยกฐานะครับขอให้ชอบ การต่อนกเขาเหมือนกันครับ นี่มันต่อพะเนียดครับ ทางเหนือก็คนเล่นไม่ค่อยเยอะครับ ไม่เหมือนกับทางใต้อีสานนะครับ คนเล่นเยอะครับ นั่นขึ้นไปหัวเสาอีกแล้ว ลงมาสายไฟเส้นล่างเยอะ แม่เขาอยู่ใกล้ๆนี่ มันไม่ยอมเหยียบครับ จิ๊บเล็กก็คูใส่ครับ ไม่ได้มันไม่เหยียบครับ บินขึ้นบินลง เดินเข้าเดินออกอยู่นั่นนะ ก็อย่างว่านะครับช่วงนี้นกมันเหนียวครับ เหนียวมากเลย นั่น นั่น จนไม่รู้จะ พูดยังไงแล้วเพราะว่า เดี๋ยวนี้เงินค่าเติมน้ำมันไม่ค่อยมีก็ไม่ค่อยเหลือแล้วครับ เติมวันละขนาดมอไซค์นะครับวันละขวดหมดหมดหมดเลยครับ แต่ว่า หมดไม่เป็นไรครับไม่แค่ได้ตัวนกก็ดิ ลุ้นกันไปเลยครับพี่น้อง เอาเยอะโดด เย็บ นิดเดียวนั่น นิดเดียว มันไม่ยอมเหยียบ ไม่ได้ตั้งกล้องไว้ ครับมันไม่มีที่ตั้งกล้องครับ เสียงก็อาจจะไม่ได้ยินครับ เอาได้ตัวก่อนเหอะครับ เพราะมันเป็นแดดครับ มันไม่มีที่ตั้งกล้องครับ แต่นกเฉลยคูดีครับ จิ๊บเล็ก กระดิกปีกดิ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 กนะยั่ว มันก็ไม่ยอมเหยียบครับ ดูสิครับ เดินเข้ามาหาชานแล้วครับแต่มันไม่ขึ้นเหยียบกรครับ โอ้มันฉลาดจริงๆครับ เอา จิ๊บเล็กคูแล้วครับ นาทีนี้มันน่าจะเหยียบนะครับ ผมเว้นวรรคไป2 อาทิตย์ครับไม่ได้มาครับ มันก็ยังเหมือนเดิมครับ มาก็แบบนี้สไตล์นี้วันนั้น มันเล่นเอาเจ้าด่างเงียบเลยครับ มันไม่ยอมเหยียบ หัวมันจะชนคอนอยู่แล้วนะ นั่งรอจนเป็นตะคริวครับ มันคูเลยไม่ยอมเหยียบคูสู้กันทั้งนั้นครับ เหยียบสักทีสิ นั่น เหยียบแล้วหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ผมอยู่ไกลมากครับ น่าจะเหยียบแล้วนะ ใช่แล้วเหยียบแล้ว นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับ ดูโฉมหน้ามันครับได้ยากได้เย็นครับ ครับมันกล้องมันซูมเกินไปก็ นี่ครับ ดูโฉมหน้ามันครับเนี่ย สร้อยคอครับโอ้โห สร้อยคอมันทำไม สร้อยคอโอ้โห วงเป็นวงพระจันทร์เลยครับ มิหน้ามันถึงเก่งถึงเก๋าดีนัก นะ ไปอยู่กับเซียนแต๊กเถอะไปเป็นนกต่อดีกว่า อยู่นี้ไม่มีใครให้ข้าวให้น้ำ ไปอยู่กับเซียนแต๊กนู่น ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับจิ๊บเล็กอีกแล้วครับท่านผู้ชม FC ครับ นี่ นี่ครับจิ๊บเล็กครับ กำลังสดแล้วครับตอนนี้ครับ นี่ โอ้ จิ๊บเล็กครับ สวยงามมาก มันเหยียบนิดเดียวแค่นั้นมันแทบจะไม่ สังเกตดูครับท่านผู้ชม ปลายคอนนิดเดียวมันเหยียบอ่ะ มันเกือบจะไม่เหยียบแล้วนกตัวนี้ ฉลาดจริงๆครับ แต่ก็สู้เจ้าจิ๊บเล็กกับเซียนแต๊กไม่ได้ครับ มาเดี๋ยวลงมาดูครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับท่านผู้ชมครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ มันเป็นแดดมากก็ใจเย็นๆครับ แล้วจะให้ดูครับ นี่ครับ นกตัวนี้เป็นแข้งมีนิดเดียวแข้งสั้นครับขนยาวเฟ้ยมา นี่ ถึงว่ามันถึงเก่งครับแข้งมีนิดเดียวแข้งสั้นแต่แข้งใหญ่ครับ นิ้วกลมนิ้วก้อย ขนบัวเต็มตัวครับ ดูตะเกียบ ไหนอะ ตะเกียบอะไร ตะเกียบมันสั้นข้างยาวข้าง <laughs> นกตัวนี้ ขามก็ดีนะครับ ขนเต็มหัวเลยครับ สอตมสอตา นี่ครับนี่ครับสอตาครับ ลีลาเยอะฮะ นี่ ปีกยาวเฟื้อยเลยนกตัวนี้ ปีกยาวหางยาว นี่ครับ นี่หางเป็น ดูมีอะไรบ้างหมกซบหมกซับ มีอะไรกับเขาหรือเปล่า มีแต่คามเฉยๆครับหมกซับไม่มี นี่ครับ แต่ขนคอ สร้อยคอไหม สร้อยคอลงมาถึงนี่นะครับ ครับแค่นี้ก่อนนะครับ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้กับเซียนแต๊กเพชรบ้านกาศแพร่นะครับ เพื่อคุณจะไม่พลาด คลิปใหม่ๆที่เซียนแต๊ก หามาได้ก็ เอามาลงให้ผู้ชมได้มีความสุขกันครับ กันทั่วหน้าครับ ภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสาน ภาคนอกและภาคเชียงกลาง ครับภาคกลางครับ ขอบคุณมากครับ